สวัสดีค่ะ พบกับช่องดาราก๊อสซิปเสิร์ฟข่าวเด่นประเด็นร้อนทุกวันทางช่อง YouTube ถึงแม้ว่าจะปิดฉากความรักต่างช่องตลอด 9 ปี ที่จบลงด้วยดีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับคู่ของพระเอกซุปตาอย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์ คณารศกับนางเอกสาวสุดสวยอย่างเบลล่า ราณีแคมเปญแต่ทว่าก็ยังคงมีใครหลายๆ คนที่ให้ความสนใจถึงความเคลื่อนไหวของทั้งคู่กันอยู่ไม่น้อย โดยล่าสุดทางหนุ่มเวียร์ได้ทำการโพสต์ต้อนรับปีใหม่ ซึ่งเป็นภาพของตนเองที่ได้ใส่กางเกงขาสั้นเดินโชว์กล้ามอยู่ริมสระน้ำอยู่ที่รีสอร์ทเดอะวิจิตรรีสอร์ทจังหวัดภูเก็ต ที่หนุ่มเวียร์นั้นเลือกไปพักกายพักใจ พร้อมทั้งเขียนแคปชั่นผ่านอินสตาแกรมว่า "Out with the old, in with the new. May you all be happy the whole year through. Happy New Year. Thanks for having me here." ซึ่งแปลได้ใจความคร่าวๆว่าออกกับของเก่า อินกับของใหม่ ขอให้ทุกท่านมีความสุขตลอดปี สวัสดีปีใหม่ ขอบคุณที่มีฉันอยู่ที่นี่ ซึ่งหลังจากที่หนุ่มเวียร์ได้โพสต์ภาพนี้ออกไป ได้มีชาวโซเชียลจำนวนมากเข้ามากดหัวใจและคอมเมนต์เป็นจำนวนมาก ขอบคุณที่มาแหล่งข่าวจากมุมข่าว ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมช่องดาราก๊อสซิปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อไม่พลาดข่าวทุกวันนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ